ทีมงานตัวพ่อและไทยสงขลาครับ วันนี้ทีมเฉพาะกิจของเราลงพื้นที่ไปจังหวัดนราธิวาสโน่นเลยครับ ไปติดตามคณะของพลโทสันติสกุลตนาคแม่ทัพภาคที่ 4 และผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ซึ่งลงพื้นที่ด่านศุลกากรตากใบที่ตำบลเจ๊เหอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสเพื่อตรวจชายแดนไทยมาเลเซียท่ามกลางฟ้าฝนนี่แหละครับ โดยลาดตระเวนทางน้ำด้วยเรือตรวจการของตำรวจน้ำตากใบสำรวจความเรียบร้อยในภาพรวมตลอดเส้นทางตามแนวลำน้ำชายแดนไทยมาเลเซีย โดยเฉพาะจุดช่องทางธรรมชาติระหว่างไทยด้านจังหวัดนราธิวาสกับรัฐกาลันตันของมาเลเซีย โดยเพิ่มมาตรการในการดูแลรักษาความปลอดภัยในช่วงเทศกาลลอยกระทงยาวไปจนถึงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เลยครับ ที่อาจจะมีการฉวยโอกาสลักลอบนำสินค้าผิดกฎหมายทุกประเภทนะครับ ทั้งสินค้าหนีภาษีและก็สินค้าที่ต้องควบคุม เข้ามาขายในช่วงลอยกระทงช่วงปีใหม่ และก็ที่เกี่ยวกับด้านความมั่นคงตามแนวชายแดนไทยมาเลเซียนะครับ ซึ่งในช่วงปกตินี่ก็มีการคุมเข้มกันอยู่แล้วครับ แต่ว่าในช่วงท้ายๆปีแบบนี้ครับได้ย้ำให้หน่วยทหารในพื้นที่ เพิ่มมาตรการคุมเข้มตลอดแนวชายแดนไทยมาเลเซียให้รัดกุมมากยิ่งขึ้นนะครับ และก็ให้ดูเรื่องของความปลอดภัยการเดินทางเข้าออกตามแนวชายแดนไทยมาเลเซียด้วยนะครับ ไม่เฉพาะชายแดนตากใบจังหวัดนราธิวาสนะครับ รวมถึงตลอดแนวชายแดนไทยมาเลเซียทุกจังหวัดครับ พอตรวจทางน้ำเสร็จก็ไปดูไปฟังรายงานผลการปฏิบัติตามแนวชายแดนไทยมาเลเซีย ของชุดป้องกันชายแดนกองร้อยป้องกันชายแดนที่ 4 ซึ่งเป็นหน่วยกำลังที่ทำหน้าที่ดูแลรักษาความเรียบร้อย ความปลอดภัยชายแดนไทยมาเลเซีย ซึ่งมีการจัดกำลังเสริมผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนเฝ้าระวังตลอดตะเข็บชายแดนจังหวัดนราธิวาสนะครับทั้งอำเภอตากใบอำเภอสุไหงโกลก และก็อำเภอแว้งเพื่อป้องกันการลักลอบข้ามแดน และก็การทำผิดกฎหมายทุกรูปแบบอย่างที่บอกไปนะครับ และก็ยังดูศูนย์ควบคุม CCTV หรือว่ากล้องวงจรปิด และก็พบปะให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ และมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคแก่เจ้าหน้าที่ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงาน ทั้งฝ่ายไทยและก็ฝ่ายมาเลเซียด้วยครับ เพราะว่าต้องประสานการทำงานร่วมกันทั้งฝั่งเราและก็ฝั่งเขาครับ มีอะไรฉับพลันทันด่วนนี่เรื่องที่ต้องทำควบคู่กันก็ทำได้ทันทีครับ เรียกว่ามองหน้าก็รู้ใจไปไหนไปกันว่างั้นครับ นี่เป็นภารกิจของพลโทสันติสกุลตนาคแม่ทัพภาคที่ 4 และก็ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการรักษาความมั่นคง ภายในภาค 4 ที่ลงพื้นที่ตรวจแนวชายแดนไทยมาเลเซีย ที่จังหวัดนราธิวาสนะครับ ที่ทีมเฉพาะกิจของทีมงานตัวพ่อ ไปเก็บภาพบรรยากาศมาให้ได้ติดตามกันครับ เห็นการทำงานของแม่ทัพภาค 4 เห็นการทำงานจริง ๆ ในพื้นที่ของพี่ๆทหาร และก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับ สบายใจได้ครับว่าเอาอยู่